สวัสดีครับ อยู่กับ QQP Shop เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้า Kawasaki KSR นะครับผม ตัวสตาร์ทมือปี 2013 นะครับเพื่อนๆ นี่เลยมาพร้อมกับ ล้อหน้าหลังวิบากนะครับผมใน พร้อมกับชุดสติกเกอร์ฟ็อกนะครับผม แต่งลายให้สวยๆมาพร้อมกับเบอร์ 28 นะครับ สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าปกตินะครับเพื่อนๆ เครื่องนิ่มๆนะบอกเลยว่าคันนี้สวยมากเดิมมากนะครับ ยางหน้าหลังใหม่ๆนะครับผม ป้ายทะเบียนมีนะครับผมไม่ได้ใส่ มียึดแฮนด์ ระบบไฟออกครบนะครับ ดูรอบคันกัน สวยๆนะเพื่อนๆคันนี้ ระบบไฟเบรก ไฟเบรกไฟท้าย ไฟหน้านะครับผม ออกปกตินะครับเบรกหน้าหลังใช้งานได้ปกติ เครื่องเดิมๆนิ่มๆเงียบๆนะครับ มีผ้าพันคอท่อกันความร้อนมาให้นะครับ ตรงขาเบรก มีมาให้นะครับ น้ำมันเครื่องปกติเลย โช้คหลังสีแดงสวยๆมาพร้อมกับทรงวิบากนะครับเพื่อนๆ ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดนะครับ ราคาก็ว้าวเหมือนเดิมนะครับ คันนี้เอกสารครบโอนเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับผม คันนี้เงินสดร้านเราขายเพียง 15,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ 15,900 บาท ดาวรับรถนะครับผม 8,500 บาท ส่งเพียงงวดละ 588 บาทนะครับ ส่งเริ่มต้น 588 บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้า เราจะได้รถสวยๆแบบนี้ไปขี่เท่ๆนะครับ ขี่ไปให้ลูกไปโรงเรียนหรือว่าเอาไว้ใช้งาน ขี่ไปให้ไปหน้าก็ได้นะครับพี่น้อง 588 บาทเท่านั้นเองนะครับ ดาวน์รับรถ 8,500 บาทนะครับผม นี่เลยสวยๆเลย หรือว่าใครมีรุ่นนี้อยากขายนะครับ หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ไม่ได้ใช้งานพัง จอดพังจอดไว้เฉยๆไม่ได้ใช้นะครับ อยากขายอยากเทิร์น มาติดต่อเรามาให้ราคาสูงนะครับผม 0654153413 นะครับ หรือว่าเพจ Facebook ภาษาอังกฤษ QP Shop เพจ Facebook ภาษาไทย เนตรมอเตอร์นะครับ สะดวกช่องทางไหน โทรเข้ามาสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ